สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเริ่มกลับมาร้อนระอุอีกครั้งเมื่อมีรายงานข่าวลับจากแหล่งข่าวด้านความมั่นคงว่าทหารกัมพูชาได้เริ่มปักหลักลับในพื้นที่ใกล้ภูมะเขือซึ่งเป็นเขตชายแดนที่ไทยครอบครองอยู่ในขณะนี้แหล่งข่าวระบุว่ามีการขนยุทโธปกรณ์และเสบียงจำนวนมากเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องคล้ายกับการเตรียมพร้อมเพื่อปฏิบัติการครั้งใหญ่ซึ่งสร้างความวิตกในหมู่ชาวบ้านฝั่งไทยที่อาศัยอยู่ใกล้แนวชายแดนเป็นอย่างยิ่งย่อหน้าสองกองทัพไทยไม่ได้นิ่งนอนใจได้ส่งหน่วยลาดตระเวนพิเศษออกตรวจสอบพื้นที่ตลอดแนวรั้วชายแดน และพบการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติของทหารเขมรหลายจุด โดยเฉพาะบริเวณทางตะวันออกของภูมะเขือซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญกองทัพได้ยกระดับการเตรียมพร้อมขั้นสูงสุดมีการตั้งฐานยิงปืนใหญ่เบาและส่งกำลังเสริมเข้าประจำจุดสำคัญเพื่อป้องกันเหตุไม่คาดคิดที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อย่อหน้าสามชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนต่างพากันวิตกกังวลหลายครอบครัวเริ่มอพยพคนชราและเด็กเล็กออกจากพื้นที่หลังได้ยินเสียงการฝึกซ้อมของทหารกัมพูชาในยามค่ำคืนเสียงปืนและระเบิดจำลองดังขึ้นเป็นระยะระยะบางคนเล่าว่าได้เห็นขบวนรถบรรทุกทหารจำนวนมากวิ่งเข้าไปในป่าด้านตรงข้ามซึ่งสร้างความหวาดกลัวและตึงเครียดไปทั่วทั้งหมู่บ้านย่อหน้าสี่แหล่งข่าวทางทหารของไทยเผยว่าการปักหลักของกัมพูชาครั้งนี้อาจเป็นความพยายามตีคืนพื้นที่ภูมะเขือหลังจากที่เคยมีข้อพิพาทเมื่อหลายปีก่อนและไทยสามารถยึดครองพื้นที่ไว้ได้อย่างมั่นคงการเคลื่อนไหวครั้งใหม่นี้จึงอาจเป็นการทดสอบขีดความสามารถของกองทัพไทยรวมถึงเป็นการส่งสัญญาณเชิงการเมืองจากฝั่งกัมพูชาที่ต้องการแสดงพลังต่อประชาชนของตนเองย่อหน้าห้าด้านกองทัพภาคที่สองของไทยได้รับคำสั่งให้เพิ่มความเข้มงวดไอ ณการลาดตระเวนกลางคืนพร้อมติดตั้งกล้องอินฟราเรดและโดรนลาดตระเวนทางอากาศเพื่อสังเกตความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามในระยะไกลอีกทั้งยังได้มีการซักซ้อมแผนรับมือการรุกแบบฉับพลันโดยเฉพาะในกรณีที่ทหารกัมพูชาพยายามข้ามเขตแดนเข้ามาในเวลากลางคืนซึ่งถือเป็นการละเมิดอธิปไตยอย่างร้ายแรงย่อหน้าหกแหล่งข่าวจากภายในกระทรวงกลาโหมยืนยันว่าผู้นำกองทัพไทยได้รายงานสถานการณ์ตรงถึงนายกรัฐมนตรีแล้วโดยรัฐบาลได้สั่งให้ใช้แนวทางป้องกันสูงสุดแต่ไม่ยั่วยุหมายความว่ากองทัพสามารถตอบโต้ได้เต็มที่หากถูกโจมตีก่อนแต่ห่อ หามาเปิดฉากก่อนโดยไม่มีหลักฐานชัดเจน ทั้งนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะที่อาจบานปลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบย่อหน้าเจ็ดในขณะเดียวกันฝ่ายประชาชนไทยก็ออกมาแสดงพลังสนับสนุนกองทัพหลายจังหวัดชายแดนจัดกิจกรรมให้กำลังใจทหารแนวหน้ามีการนำอาหารน้ำดื่มและของใช้จำเป็นไปมอบให้ตามฐานปฏิบัติการบางพื้นที่ถึงขั้นอาสาช่วยดูแลเส้นทางลับในป่าเพื่อช่วยแจ้งเตือนหากพบความเคลื่อนไหวของทหารต่างชาติถือเป็นภาพแห่งความสามัคคีที่น่าประทับใจของคนไทยทั้งประเทศย่อหน้าแปดด้านสื่อกัมพูชาบางแห่งได้รายงานข่าวในเชิงโจมตีไทยโดยอ้า ว่าพื้นที่ภูมะเขือเป็นของกัมพูชาและกล่าวหาว่าทหารไทยเป็นฝ่ายยั่วยุก่อนสร้างกระแสให้ประชาชนของตนเกิดความเกลียดชังต่อไทยซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงมองว่านี่เป็นสงครามข่าวสารที่อาจใช้เพื่อกลบข่าวภายในประเทศของกัมพูชาเองที่กำลังเผชิญปัญหาการเมืองและเศรษฐกิจอยู่ในขณะนี้ย่อหน้าเก้าแม้สถานการณ์จะยังไม่ถึงขั้นปะทะกันตรงๆแต่กองทัพไทยยังคงรักษาระดับการเตรียมพร้อมสูงสุดมีรายงานว่ากองบินใกล้เคียงได้เตรียมเครื่องบินลาดตระเวนและหน่วยปืนใหญ่ได้เตรียมกระสุนพร้อมยิงในทันทีหากจำเป็นภาพของทหารไทย และที่ยืนประจำฐานอย่างมั่นคงภายใต้ธงไตรที่โบกสะบัดกลางลมชายแดนกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและการปกป้องแผ่นดินเกิดย่อหน้าสิบสถานการณ์ที่ภูมะเขือในขณะนี้ยังคงตึงเครียดและไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ว่าการปะทะจะเกิดขึ้นเมื่อใดแต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือประเทศไทยพร้อมปกป้องอธิปไตยทุกตารางนิ้วทหารไทยยังคงยืนหยัดอย่างไม่หวั่นไหวและประชาชนทั่วประเทศต่างส่งแรงใจไปถึงแนวหน้าความกล้าหาญความเสียสละและหัวใจรักชาติคือเกราะที่แข็งแกร่งที่สุดของไทยในยามนี้